ศกาลวันหยุดยาวแบบนี้ครับสวนดอกไม้ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทางสวนนะครับมีการแจกดอกคลัสเตอร์สีขาวครับให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงครับหมู่บ้านดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์วันนี้ครับเป็นไปด้วยความคึกคักมีนักท่องเที่ยวพามาชมความสวยงามของดอกไม้นานาชนิดครับดอกคลัสเตอร์ดอกสร้อยไก่ส่วนใหญ่นะครับนิยมถ่ายภาพคู่กับเปียโนและก็หน้ากระจกครับพร้อมทั้งเต้นและก็ถ่ายคลิปไปด้วยเพื่อนำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลครับ
ทางด้านของนางปราณีศรีสวัสดิ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของสวนป้านกเอี้ยงค่ะได้บอกว่าช่วงวันหยุดก็มีนักท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบนะคะจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยค่ะแล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ทำให้เจ้าของสวนเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้เพราะว่านักท่องเที่ยวก็แห่กันกลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะอยู่ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์แบบนี้ค่ะทางสวนจึงได้มีการตัดดอกคัตเตอร์สีขาวแจกให้กับนักท่องเที่ยวฟรีด้วยในช่วงของเทศกาลวันแห่งความรักค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวครับนั่นก็คือม่อนจอร์ดแหล่งท่องเที่ยวสไตล์วินเทจที่กำลังเป็นที่นิยมในอำเภอแม่ริมเช่นกันครับมีบรรยากาศเหมือนยุโรปครับมีทะเลสาบด้านหลังเป็นภูเขามีสวนดอกไม้มีรถโบราณและก็มีพื้นที่ให้ถ่ายรูปสวยๆหลากหลายครับรวมถึงแปลงดอกไม้ด้วยนะครับทั้งดอกคลัสเตอร์ดอกซิโลเซียดอกมาการเรตที่กำลังบานสะพรั่งสวยสดงดงามครับซึ่งจุดถ่ายรูปแต่ละจุดนะครับก็มีเจลแอลกอฮอล์บริการไว้คอยล้างมือครับและก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำช่วยถ่ายภาพสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวสำหรับม่อนจอร์ดมีค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทเด็กอายุไม่เกินสิบสองปีครับเข้าฟรีซึ่งหางบัตรนะครับก็นำไปแลกน้ำดื่มได้หนึ่งขวดและยังมีบริการรถแท็กซี่โบราณนะครับนำไปส่งตามจุดต่างๆซึ่งที่นี่ครับเปิดให้บริการทุกวันครับตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มนั่นก็คือ สิบเก้านาฬิกาครับ
โอ้โหแต่ละที่นี้สวยมากๆเลยนะคะมีทั้งสวนป้านกเอี้ยงเนาะแล้วก็ขยับไปที่อำเภอแม่ริมก็จะเป็นม่อนจอดเคยไปหรือยังคะ
อืม ครับ อืม ไม่เคยเลยฮะเดี๋ยวจะมีโอกาสไปสักครั้งหนึ่ง
ต้องลอง